สวัสดีค่ะ นี่ต้นเยลลี่นะคะ นี่ตอนนี้นี่ก็ตุ้มแก้วเอาไว้นะคะ รอรากออกนะคะ เป็นรอบ เป็นรอบใหม่ๆนะคะ การขยายเยลลี่แบบการควั่นกิ่งนะคะ อันนี้นี่ก็ควั่นกิ่งเอาไว้แล้วนะคะ แต่ว่าลืมที่ผูกเอาไว้ก็คือ อันนี้ จะตุ้มนะคะ แต่ว่าลืมค่ะ อันนี้เขาก็ ด้วยการที่ตรงเนี้ยเขามีแดด แรงส่องนะคะ เขาก็เลยทำให้รากไม่ค่อยจะเดิน แต่ว่าดูตรงนี้นะคะ เนื้อของเขาจะค่อยๆผสานผสานกันเรื่อยๆนะคะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูกิ่งที่เขาผสานกันนะคะ นี่กิ่งนี้ กิ่งนี้เขาผสานกันเรียบร้อยแล้ว เรียบกริบเลย แล้วคว้านไว้แล้วนุ้ยลืมผูก นะคะ แล้วนุ้ยก็ลืมไปเลยจริงๆ ช่วงนั้นฝนตกติดต่อกันหลายวันนะคะ เขาก็เลยมีราก ออกมาแบบนี้นะคะ เราสามารถตุ้มตอนได้เลยนะคะ แต่โดยปกติเขาจะมีรากอากาศอยู่แล้วนะ ถ้าเนี่ยเขามีความชื้นมากพอนะคะ อย่างอันนี้ มันเป็นกิ่งแก่นะคะ แต่ก็ไม่ยอมแตกยอดใหม่นะคะ แตกช้านี่ก็เลยใช้วิธีอย่างเงี้ยค่ะ ควั่น ควั่นทิ้งเอาไว้นะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ จริงๆต้นเยลลี่เนี่ยเขาจะ ค่อนข้างที่จะช้ำง่ายนะ ถ้าเป็นกิ่งแก่ แต่ถ้ามีรากเนี่ยลูกค้าก็สามารถไป ปักชำได้นะคะ ต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ ปลูกมาห้าปีแล้ว เพราะฉะนั้นนุ้ยจะตัด ให้เตี้ยๆอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา เขาก็เลยออกข้างนะคะ เนี่ย ออกข้างสุดนูนก็คือ สุดนี่เลย เนี่ยค่ะ เขาจะออกข้างแล้วพอดีว่าช่วงหนึ่งตรงนู้นเขามีกล้วย แล้วตรงนี้ก็มีกล้วยนะคะ เนี่ยนุ้ยเพิ่งตัดออกนะคะ เขาก็เลยได้แดด เนี่ยค่ะ ตอนแรกๆนุ้ยปลูกพวกกล้วยเอาไว้เป็นพี่เลี้ยงเขา เพราะว่าตอนแรกๆช่วงหนึ่งของเราแดดแรงสมัยที่ปลูกใหม่ๆ นี่ก็เลยปลูกกล้วยเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ พอเขารากเดินดีแล้วเนี่ย เราก็ให้แดดเขาเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเดี๋ยวจะให้ดู อย่างต้นเยลลี่อะค่ะ เมื่อปลูกไป สักระยะหนึ่งนะ ไม่แน่ใจจะเห็นกันหรือเปล่านะจ๊ะ นี่คือ รากต้นเยลลี่นะคะ ที่เขาเลื้อย ขึ้นผิวดิน เนี่ยค่ะ ตรงบ้านนุ้ยตรงเนี้ยมันเป็นดินเหนียว เนี่ยปั้นได้เลย เนี่ยค่ะ ปั้นได้แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเขาก็ ขึ้นมาทั้งหมดนี่เลยค่ะ เห็นไหม นี่ก็เอาดินกบไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ จะต้องคว้านกิ่งกิ่งแก่ออกนะคะ เพราะว่าไม่มีที่เดินแหละ เพราะว่าที่นุ้ยอ่าอย่างเช่นเวลาที่เราตอนกิ่ง หรืออะไรเงี้ย เขาจะมีกิ่งข้างล่าง ให้ดูอย่างอย่างนี้นะ อย่างกิ่งเนี้ยค่ะ นุ้ยทำการตอนนะคะ พอตอนแล้วเราก็เหลือกิ่งข้างกิ่งอันนี้เอาไว้ไว้พยุง แต่ส่วนข้างล่างนุ้ยจะลิดออกนะคะ ลิดแบบนี้ เพื่อให้อะไร เพื่อให้ยอดเขาแตกใหม่ แต่กว่าจะแตกเนี่ยจะใช้ระยะเวลาพอสมควรนะคะ เหมือนกับอันเนี้ย แต่นุ้ยค่อยๆลิดนะ ไม่ใช่แบบ พรืด ก็ลิด ลิดแล้วเขาก็ถึงจะแตก เพราะว่าถ้าเขาไม่โดนแดดเนี่ย เขาจะไม่แตกยอดนะคะ สำหรับส่วนตัวนะคะ เนี่ยเห็นไหมหนึ่ง เห็นไหมแต่ หนึ่งสอง ถ้าตาเขาไม่ตายตอนเราตัดนะ เขาจะแตกมาทุกข้อถ้าเขา ได้นะคะ แต่อันนี้ไม่เป็นใบแก่นะคะ เนี่ยเราก็เด็ดออก พวกนี้จะค่อยๆแตกมานะคะ เพราะว่า ไม่งั้นไอ้ข้าง คือถ้านี้ไม่เด็ดเนี่ย โซนที่อยู่กิ่งข้างล่างอ่ะ เขาจะไม่แตกเลยเพราะเขาล่ม ตัวเยลลี่ถ้าล่มเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่แตก ไม่แตกกิ่งนี่เลยต้องทำการลิด ใบข้างบนออกนะคะ เพื่อที่จะให้ แดดเนี่ยส่องไปถึงข้างล่าง มันมีแค่บางใบอย่างอันเนี้ย ถ้าล่มมากๆเนี่ย เขาจะแตกรากดี เนี่ยเห็นไหมคะ ล่มมากๆแตกรากดี แตกรากแล้วนี่ก็เด็ดออก เนี่ยนะคะ เดี๋ยวค่อยตุ้มตอนเป็นกิ่งใหญ่นะคะ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ต่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นใหม่ที่ปลูกเอาไว้นะคะ เขาก็ยังเตี้ยอยู่ นี่ค่ะ ปลูกแซมๆมาไว้นะคะ เนี่ย จะให้ดูอันนี้คือโซนเก่า ซึ่งมันไม่ยอมแตกอะไรเลยเนี่ยแบบนี้ค่ะ จะอยู่แค่เนี้ย สู้โซนใหม่กิ่งใหม่ที่มันแตกออกมาเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะโตไวกว่าเยอะ นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็เลยต้องทำการ ตอนตัดอย่างเงี้ย ตัดออก ถ้าตัดปุ๊บจะกิ่งใหม่ออกมาเยอะเลย ถ้าเราไม่ตัดก็คือจะใช้ระยะเวลามากเลยนะคะสำหรับต้นเยลลี่ก็คือเนี่ย พอตัดปุ๊บใช่ไหมคะ กิ่งใหม่ที่แทงมาใหม่แบบเนี้ย จะเป็นกิ่งสวย นี่ค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าตอนแล้วบางทีมันจะรอดหมดนะคะ เพราะเนื่องจากที่อากาศมันร้อน แล้วบางทีกิ่งตอนของเราเนี่ย จะ เอ่อ เนื่องจากเราเป็นขุยมะพร้าวเนอะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นขุยมะพร้าว อันนี้นี่เพิ่ง เพิ่งทำวันนี้นะคะ แล้วเขาโดนแดด ทำให้บางกิ่งเนี่ย มันก็ ตรงเนี้ยเขาเน่า พอเน่าเสร็จเราก็แกะออก เดี๋ยวอีกสักพักเขาจะผสานกันเองนะคะ เพราะว่ากิ่งเขาไม่ตายเขาอยู่ติดกับต้นแม่ นี่ค่ะ นี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็รอนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนจะเห็นว่าโซนที่อยู่ตรงนี้มันโดนแดดจัด มันเลยรากมันไม่ออก มันก็จะมาออกอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ ที่เขาไม่ค่อยโดนแดดแต่มีความชื้น เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ต้นเยลลี่เขาส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจสอบถามได้นะคะ ทางเบอร์โทรศัพท์ ที่ขึ้นนะคะ คือ ศูนย์ หก สี่ เก้า สอง สี่ เก้า สาม ห้า หก นะคะ หรือ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ถ้าเป็น ไลน์ นะคะ ก็จะเป็น N U Y Z I K A ค่ะ นะคะ ต้นนี้ปลูกห้าปีแล้ว เดี๋ยวพาไปดูอีกต้น อันนี้ก็ต้นที่นุ้ยลงใหม่นะคะ นุ้ยเอ่อลืมแจ้ง เวลาเราลงใหม่นุ้ยจะทำแบบเฉียงเฉียง สี่จุดห้า องศา เพราะอะไร เพราะจะให้ฝั่งที่ อย่างเงี้ยค่ะ พอเขาโดนแดดปุ๊บ เขาจะเอียงไปหาแสง เขาจะแตกกิ่งใหม่เยอะแยะเลย อย่างนี้นะคะ เราจะคว้านเตือนก่อนก็ได้แล้วเราก็ทำการตอนนะคะ เดี๋ยวให้ดู แล้วก็กล้วยนะคะ นุ้ยก็จะเอามาถมสุ่มโคน อย่างอันนี้มันอยู่ติดกล้วย เพราะฉะนั้นนะโซนที่อยู่ติดกล้วยเนี่ย เขาจะ ไม่ค่อยจะแตกกิ่ง หรือแตกกิ่งออกมามันก็จะไม่สวย ใบมันจะเล็ก ใบมันจะไม่ใหญ่ นะคะ ตายแล้วมีน้องหนอนมาด้วย นะคะ เพิ่งเจอ นี่นะคะ กล้วย แต่กล้วยนี่อยู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะตัดออก เดี๋ยวให้ดูกิ่งที่ว่าพอตุ้มตอนแล้วมันเน่านะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ มันเน่าเราก็เลยต้องเปิดออกให้เขาระบาย แต่กิ่งเขาไม่ได้ตายค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเขาจะ ผสานกันเองนะคะ นี่ค่ะ มีกล้วยนะคะ น้องหนอนมากินเนาะ นี่ไม่เป็นไร ปล่อยเขากิน นี่ค่ะ พอดีช่วงหนึ่งที่นุ้ยไม่ได้อยู่นะคะ อ้อยมันก็ขึ้นมาหมดเลย เดี๋ยวอ้อยจะต้องย้ายที่นะคะ โซนที่อยู่ร่มๆเนี่ย ก็จะไม่ค่อยแตกยอดเหมือนอันนู้นเห็นไหม มันจะแตกกิ่งยาวไปหาแสงนะคะ นี่ตัดเอ่อต้นใหญ่ไปรอบหนึ่งต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวต้องขุดย้ายที่ไปปลูกนะคะ เพราะว่าเอาเยลลี่มามาลงนะคะ เดี๋ยวโซนนู้นก็จะปลูกใหม่หมด จริงๆปลูกง่ายนะคะ เยลลี่ใช้พื้นที่ไม่เยอะ แต่ถ้าเราอยากให้พื้นที่โล่งแบบนู้นน่ะ มันจะต้องโล่งกว้าง ถึงจะดีที่สุดในการปลูกต้นเยลลี่ค่ะ นี่นะ แบบเถาใบเขาก็จะใหญ่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่า ใบเขาจะเล็กนะคะ แบบเถา นี่ใบใหญ่สุดก็จะประมาณนี้ นะคะแต่ว่ามันเลื้อย พอเลื้อยแล้วกิ่งมัน มันไม่แตกรากนะคะ เห็นไหม กิ่งเขาก็อวมอูมนะคะ แต่สั้นนิดนึงนะคะ นี่นะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ ทางไลน์นะคะ แต่ว่าต้องรอให้รากเดินดีนิดนึงนะคะ นี่ถึงจะจัดส่งนะคะ นี่ค่ะ อันนู้นก็จะเป็นเยลลี่เหมือนกัน แต่เขาอยู่ร่ม พอร่มปุ๊บก็ ไม่สวยนะคะ นะคะ ต้องตัดออกนะคะ ยังไงวันนี้นี่ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ลองขยายพันธุ์ดูนะคะ ควันแล้วก็ทิ้งเอาไว้ ควันทิ้งเอาไว้ก็ไม่ตายนะคะ พอมีต้นแม่อยู่ แต่ลืมก็ไม่มีปัญหา เพราะว่า เขาจะผสานกันเอง นี่ค่ะ ยังไงวันนี้ nuyka ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ